สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้จากหลอดสวยๆกันนะคะ อุปกรณ์สำคัญคือหลอดชาไข่มุกค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ นำหลอดชาไข่มุกที่มีเส้นมานะคะ ให้คุณผู้ชมหาเส้นที่ชัดที่สุด แล้วคุณผู้ชมก็ตัด แบบนี้นะคะ คลายหลอดค่ะ ด้วยใบเลื่อยเหล็กนะคะ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมหันด้านในหลอด แล้วก็ตรงเส้นที่ขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ Prapassorn ต้องการแบบนี้ทั้งหมดสี่อันนะคะ สี่อัน พักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้คุณผู้ชมนำมาหนึ่งชิ้นนะคะ ตัด กะเอาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้คุณผู้ชม ทำแบบนี้ค่ะ พับครึ่ง เห็นไหมคะ คุณผู้ชมเจาะรูค่ะ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ ทำเลยค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมร้อยด้วยลวดนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงลวด แบบนี้ค่ะ พักไว้นะคะ ต่อไปหลอดที่เหลือสามอันนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัด เหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมก็พับแบบนี้ เจาะรู ทำให้หมดทั้งกองเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ร้อยด้วยลวดเหมือนเดิมนะคะ ทำจนหมดกองเลยค่ะ รูดนะคะ แบบนี้ คุณผู้ชมก็นำอันที่เราทำตอนแรกนะคะ ที่ใช้หลอดแค่อันเดียว เสียบเข้าไปตรงกลางค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย แค่นี้ก็ได้ดอกไม้สวยๆแล้วเห็นไหมคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำใบกันนะคะ นำหลอดขนาดแปดมิลมานะคะ ตัดตรงงอได้ออกไปค่ะ พับครึ่ง คุณผู้ชมก็ตัดเป็นรูปใบนะคะ เหลือไว้ประมาณเกือบสองเซนค่ะ ชมก็พับ แบบนี้ อันหนึ่งตัดเหมือนกัน พับครึ่งนะคะ ไว้แบบนี้แล้วคุณผู้ชมนำ สมุดหรือหนังสือก็ได้ค่ะ ปลายกรรไกร แบบนี้เห็นไหมเอ่ย คลายด้วยใบเลื่อยเหล็กนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็ผ่าค่ะ คุณผู้ชมก็ ตัด หนึ่งอันนะคะ ตัด อีกอันหนึ่งไม่ตัดนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า คุณผู้ชมก็เสียบเข้าไปเลย นี่เนาะ เห็นไหมคะ ว่าสอนทำไว้แล้ว เสียบเข้าไปเลยค่ะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ ได้แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย คุณผู้ชมก็ใส่ดอกที่ทำไว้เลยค่ะ เสียบเข้าไปเลย ได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ไปปักใส่แจกันได้เลยค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ให้คุณผู้ชมทำใบแบบนี้เหมือนเดิม จะทำกี่ใบก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ คุณผู้ชมตัด พับครึ่งเหมือนเดิม ตัดเป็นรูปใบเหมือนเดิมค่ะ ได้แบบนี้เนาะ ในแบบนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมพา เลย พักไว้ค่ะ ต่อไปนำหลอดขนาดแปดมิลมาเหมือนเดิมนะคะ ให้คุณผู้ชมผ่ายาวไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นต้น ต้นใบ แบบนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็นำหลอดที่ทำไว้ สอนไปบอกไปแล้ว วิธีทำทำให้ดูแล้วเมื่อกี้นะคะ เสียบไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใบสุดท้ายที่ทำไว้นะคะ คุณผู้ชมก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ใส่กาว แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้สวยๆจากหลอดแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ